แล้วก็แม่นี่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้องครับแม่ร้อยห้าสิบกว่าเป็นลูกที่ไหนของแม่เพิ่นครับ
ลูกที่สองครับผม
เออลูกที่สองนะครับพี่น้องครับแดงดีเลยเด้อครับครูนี่เป็นงัวทรงหัวโล้นนะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งลูกตัวนี้นี่ว่าลูกพ่อไหนครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวกลางทงหน้าอีกแล้วนะครับพี่น้องครับซึ่งพิกัดของเอ่อตรงนี้นะครับเด้อกะอยู่ที่คอกงัวของห้อยวินะครับพี่น้องครับ บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อก็ถือว่าเป็นงัวกลางทงหน้านะครับเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับคลิปนี้คลิปแรกอะหมดไปแล้วนะครับเนาะมื้อนี้มีแม่ลูกมาให้เห็นอยู่นี่สามโคมนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีงัวเดียวทางพุ่นนะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันว่ามีตัวใดทองบ่นะครับ นี่นะครับแล้วก็เห็นควายอีกตัวหนึ่งอยู่ทางนี้นะครับพี่น้องเอาก็ค่อยๆไล่เลี้ยงกันไปนะครับเดี๋ยวผมใส่เบื้องตัวนี้ก่อนนะครับเด้อแม่ดำลูกแดงลูกบักหนานะครับเดี๋ยวจังมาไล่เลี้ยงกันว่าลูกของไอ้ พ่อตัวใดนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ ก่อนอื่นกสิพาพี่น้องเนี่ยไปพูดคุยทักทายกันนะครับพี่น้องครับกับทางเจ้าของคอกงัวกันครับเอากลางทุ่งนานี่แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่บุญชูครับ
ครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุน เดี๋ยวไปส่งทางนครสวรรค์ก็น้องค่ายอยู่หลายชุดขอบคุณครับ
โอ้นี่นะครับทางนครสวรรค์เพิ่นกลับไปส่งนะครับพี่น้องครับเอาสิพาไปเริ่มจากตัวทางพุ่นก่อนนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าเดี๋ยวจังแม่ลูกจังมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่ นี่คลิปที่แล้วก็ถือว่าคนให้ความสนใจหลายครับคลิปแรกนี่แหละครับแม่ลูกมาให้ตัวเมียล้วนๆนะครับเด้อ อ่า เดี๋ยวจะไปเริ่มจากตัวแรกฟังทางนี้ครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่มีงูเดียวให้สามตัวอยู่อันนี้ผมบ่ทันหูราคาจักตัวนะครับแล้วก็บ่ฮู้ว่าอ่ามีตัวไหนทองบ่นะครับพี่น้องครับจังไปคอยไล่เลี้ยงกันเบิ่ง เอารายละเอียดของงัวตัวแรกครับผม
นี่นี่เป็นแม่แยกลูกครับ
เป็นแม่แยกลูกนะครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้ผสมให้ไปไหมครับ
ครับผม ยังบ่ผสมกับท้องว่างครับเพิ่งแยกลูกออกมาครับ
เป็น อ่าเป็นแม่แยกลูกแล้วก็ ท้องว่างอยู่ด้วยครับพี่น้องครับให้ลูกมาแล้วจักตัวครับตัวนี้
เป็นสองตัวครับสองตัว
ให้ลูกมาแล้วสองตัวด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้หางยาวอยู่ด้วยเบิ้งครับครับพี่น้องครับเอา
ครับผม ให้ลูกงามตัวนี้เขาบอกให้ลูกมันมาให้ตาแมนมา
นี่ ลูกงามโยนเห็นลูก
ครับผมเห็นครับเห็นลูกครับ
ขึ้นเจ้าของนี่เพิ่นให้ตาแม่มานะครับเนาะเพิ่นเก็บลูกไว้ว่าท่านพี่น้องครับอ่ะนี่แหละหูสั้นๆนี่ครับเอาท้ายในใจไว้ครับพี่น้องครับตัวนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดนะครับเนาะ
ครับผมเก็บลูกไว้
ราคาจะน่าสนคือเกาบอนะครับเอาพี่ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปสี่หมื่นหาครับผม
สี่หมื่นห้าเห็นบ่ครับพี่น้องครับ
ครับผมต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้นะครับมีงบหน่อยอยากจะหางวดสักแม่ไปผสมเอานะครับพี่น้องครับ
พร้อมผสมนะครับ
พร้อมผสมเลยนะครับสี่หมื่นห้าต่อรองได้นะครับ เอาเอาเบอร์โทรศัพท์มาก่อนครับบัดนี้
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
แปดสามศูนย์ แปดศูนย์สี่หกครับ
ครับผม
เบอร์ไลน์กับศูนย์หกสี่ หกห้าเก้า สองสี่แปดหก
ครับผม อ่าสะดวกช่องทางใดเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์คนละอันนะครับพี่น้องครับอ่า
ครับผม
นี่
อย่าเมืองคลิปกับขอได้เลยครับ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับ นี่ ด้านข้างด้านนี้นะครับเป็นวัวที่ลำโตยาวจ้ะครับพี่น้องครับวัวแยกลูกนะครับเนาะดำดี อ่า
หางเงา
นี่นะครับตัวนี้ตัวนี้หางยาวดีครับพี่น้องหางลากดินเลยแหละครับผม อ่า นี่แหละครับด้วยตัวนมกับสิมีตุ้มนิดนึงซ้ำจอมก้อยนะครับพี่น้องข้างใส่นะครับเนาะอ่าพวกตำนี้ขาทกขาถอนนี่บ่มีนะครับเนาะ
ผมมีครับประกันให้ครับ
เออรับประกันให้นะครับพวกขาทกขาถอนหมดนี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งกีบเล็บใกล้ๆชัดๆเลยนะครับนี่ ส้นหนาส้นตาซึ่งราคานี่ของไอพี่รวมส่งน้ำบ่ครับ
รวมส่งครับภาคอีสานครับ
ส่งฟรีให้ภาคอีสานนะครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
นี่นะครับอยู่ทางไกลเพิ่นกะอ่าส่งให้นะครับจากนครสวรรค์ เป็นแม่ใหญ่ๆนะแม่นบ่ครับ
แม่ครับแม่ใหญ่ครับ
เออ แม่ใหญ่ๆถามได้พี่ตัวนั้นคนถามหลายบ่
หลายครับตัวนั้นสายใหม่เลย
สายใหม่นะเป็นว่าที่โตบักใหญ่ไหมครับพี่น้องตัวนั้นไหมเอารับประกันตำหนิให้ไม่มีตำหนินะครับเด้อครับแม่เดียวแม่แรกนะครับถูกอกถูกใจตัวใดกะเขามาเบิ่งมาพูดคุยอยู่หน้าคอกคนใดครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ ตัวที่สองกะเป็นแม่เดี่ยวบ่รู้ว่าตัวนี้ผสมไปหรือท้องไป
ยังครับท้องว่างครับ
เป็นวัวท้องว่างนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นแม่แยกลูกอีกตัวละครับพี่น้อง
หัวของเดียวกับแม่ตะกี้
คอกเดียวแต่ว่าตัวนี้นี่สีได้บดจัดนะครับพี่น้องครับตัวตัวใหญ่อ่างๆพร้อมตัวนี้เนาะ
ครับผม อ่างลึก
ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วจักตัวครับ
ตัวเดียวครับ
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเด้อบดจัดแล้วก็แดงดีเป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้มันไอเห็นลูกมันอยู่คอกเพิ่นบ่ครับ
เห็นลูกครับเห็นลูกทั้งสองตัว
ลูกทั้งสองตัวเพิ่นบ่ให้
ครับเพิ่นให้ลูกไว้เขาเอาลูกไว้ต่อยอด
อ่าลูกไว้ต่อยอด
ให้ตาแม่มา
อ่ะนี่ แสดงว่าเป็นลูกตัวแม่ติทั้งสอง
ลูกตัวแม่ทั้งสองครับ
อ่านี่นะครับอันนี้บดลึกเลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้ อ่าตัวนั้นส้นสูงกันร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับเด้อ
มาลอยซีมหาได้เลยครับ
ตัวนี้ก็น่าจะร้อยสี่สิบห้าได้คือกันนะครับพี่น้องครับนี่ไม่มีตำหนิเลยนะครับเอาเบื้องส้นหน้าแล้วก็เบื้องด้านข้างกีบมุนี่นะครับเนาะ ดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวจะให้เบื้องจิ๋มนะครับพี่น้อง นี่ มือนี้แดดดีครับพี่น้องครับเอา
บ่บดคือทุกกันแล้ว
วันมือก้อนนี่หนาวฝนตกพร้อมนะครับ
ครับ
อันนี้เมษา <laughs> เอาตัวนี้พี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สี่ปัญหากันครับ
สี่หมื่นห้าคือกันนะครับพี่น้องเอายกไปได้เลยผู้ใดกำลัง
ครับผม
มองหางวดที่ราคาเบาๆอยู่นะครับพี่น้องสี่หมื่นห้าราคานี่ก็คือ ย้ำว่าเพิ่นส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างตัวนี้บ่มีตำหนิแม่นบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิให้เด้อครับเด้อเอา
นมกับซีเต้าตัวนี้
นมบ่มีติ่งนะครับเนาะ
บ่มีตัวนี้บ่มีจริง
เออนี่นะครับตัวนี้บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ เอา นี่เบิ่งทายยางกับบ่มีขาตกขาถอนนะครับ นี่ ที่เด็ดแม่ลูกกับแม่ดำใหญ่จังคอยไปเบิ่งกันมีควายให้พร้อมนะครับพี่น้องครับจังไปเบิ่ง อ่ะนี่เบิ่งทายยางนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็นแม่ตัวนี้แม่สาวบ่เนี่ย
แม่แม่แม่สาวผสมครับ
โอ้นี่แม่สาวตัวนี้ผสมให้แล้วนะครับ
ครับผม
นี่ผู้ใดอยากจะได้แม่สาวสดๆทรงยืนดีๆครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวนี้พูดเห็นว่าทายยืนบ่ได้ยงยากเด่นนะ อ่าอันนี้เป็นงัวสาวผสมกับอ่าพอตัวไหนครับ
พอเอสเคหาสองเจ็ดครับ
เอส เค ห้าสองเจ็ด นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
สาย เอส เค นะครับอ่า ฟินเชสเตอร์นะครับ เอส เค ห้าสองเจ็ด จากวิไลฟาร์มนะครับตัวนี้เอาเดี๋ยวผมสิอ่านมือผสมให้นะครับ อ่าผสมวันที่เจ็ดมกราคมหกห้านะครับกำหนดคลอดกับยี่สิบแปดพฤศจิกาหกห้านะครับเด้อพี่น้องครับเอาเป็นอ่างัวผสมครั้งแรกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่า สูงตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้อยู่เด้อครับเด้อ เอางัวสาวๆสดๆตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปหกสิบครับ
เปิดไว้ที่หกสิบเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้กล้ามเนื้อเนื้อหนังนี่มาดีเด้อครับเด้อ
ครับผมเปิดไปหกหมื่นบาทครับ
อ่ะ หกหมื่นถ้วนนะครับพี่น้องครับนี่ ดูเลยส่วนหน้านี่ครับพี่น้องครับหูกะทิซ้ำปากพอดีแหละ
สวยครับตัวนี้สวย
เออ เอาแข้งขาดำเลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้
สีดี ครับผม
ขีบเล็บก็สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ
โอ้พยานกล้องเว้ย
บ่ย่านกล้องและสีดมกล้อง
<laughs> ต้องว่าได้ยานกล้อง
เอา ตัวนี้นอกกระจับดีพี่น้องครับนี่ถ่ายยืนนี่งามกระขวดเดี๋ยวสิพาเบิ้งถ่ายได้ครับ ส่วนหนาบวชกับบวชทุกส่วนแหละครับพี่น้องจิ้มกระดำนะครับเนาะ
โบทดีครับ ยิ้มดำดีครับ
จิ้มดำดีเลย
ถ่ายดีอ่ะ
ตัวนี้ถ่ายใหญ่ดีด้วยครับพี่น้องเนื้อหนังกับค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับสำหรับงัวสาวตัวนี้ นม มีติ่งบ่มีติ่งกันบ่ครับ
น้องบ่มีติงตอนบ่มีติงครับ
ผมเห็นว่าห่างกับซี่หัวแหละครับพี่น้องครับเบิ้งเพื่อความแน่ใจเอาเบิ้งทรงนี่หกหมื่นนะครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่า ขีบเล็บดีๆเลยนะครับพี่น้องสีดีพร้อมนะครับเด้อ อ่ะมาเลือก มาชมเอาครับพี่น้องครับอ่า อยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ เอาตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกลักหนีแล้วไอ้ไปมาแล้ว
เอา
เออ
ไอ้ตัวนี้นะ
เออเดี๋ยวนะครับเด้อพี่น้องครับเออแลนน้ำอันนี้
มันหิวน้ำบ่
คลิปว่างห่างกันได้แลนน้ำง่วงสิพี่น้องครับ
แล้วน้องว่าสุดนัดเลยเว้ย
ธรรมชาติเลยนะครับเนาะ ลักลุดนะครับพี่น้องเออ เอาตัวนั้นเห็นชัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่า ต่อไปสิพาไปเบิ้งตัว
นี่แม่ลูกนี่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวให้รถจูงมากันครับพี่น้องครับ มาเร็วมาเร็ว เฮาเบิ้งมูนี่ไปก่อนนะครับ โอ้ตัวนี้แม่อ้างลึกให้ลูกแดงดีเลยครับพี่น้อง อ่า อ่าคู่นี้นะครับนะเออเอามาครับผม นี่ เอาคู่นี้เป็นลูกโตแม่เด้อครับเด้อพี่น้อง อ่า นี่นะครับเด้อ อ่านี่เด้อครับว่าอย่างดอกเอา ธรรมชาตินี่แหละครับผม อ่านี่ลูกตัวเมียมาเบิ่งกันว่าลูกพอไดนะครับพี่น้อง อ่า นี่นะครับเด้อ เอาลูกกระเลี่ยมดีครับแดงดีทั้งตัวครับ อ่า ตัวนี้มันเป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูกสติงเล่ครับพี่ใบไม่หลอดครับ
ลูกสติงเลมีใบมีหลอดนะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละเกิดจากแม่นี่แหละแม่มันอ้างลึกๆสิแหละครับพี่น้องให้ลูกงามดีเนาะลูกสติงเลมีใบมีหลอดนะครับเด้อ เอา ต่อไปเอ่อ วันเกิดนะครับของลูกนี่ก็ สิบแปดธันวาเด้อครับพี่น้องครับก็ประมาณสาม
ลูกสวย
สี่เดือนสามเดือนกว่านี่มั้ง สิบแปดธันวานะครับพี่น้องเอานี่แหละลูกสวยแดงดีทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องสติงเลสองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องครับ บัดนี้แม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าเลย
ร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับเป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามเลยเด้อครับพี่น้องเอาเกิดจากแม่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับเพราะเบิ่งแม่ก่อน อ่านมกับบ่มีตำหนินะครับพี่น้องที่หัวอยู่ อ่า นี่ ด้านท้ายด้านจิบนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็ ที่ไล่ลูกมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับเด้อลูกตัวนี้อ่าว่าไว้เท่าไหร่ครับครูนี่
คมไหนครับคมนี้ครับเปิดไปหกสิบห้าครับ
อ่า หกหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องเด้อ หกหมื่นห้านะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ พูดว่าพี่น้องเห็นชัดบ่ครับผมอ่า หกหมื่นห้านะครับกับโคมนี่นะครับพี่น้องเอ้าว่ามันหลุดหลักหลุดบ่เป็นอย่างหรอกธรรมชาตินี่แหละ อ่าบ่มีตำหนินะครับเนาะเบิ่งถ่ายยาง
บ่มีครับบ่มีครับ
หกหมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง
ลูกสติงเล่สวยลึก
อ่า ลูกสติงเลนะครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะนี่นะครับเด้อเอา อ่ะปล่อยไปเลยพี่บัดนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งโคมต่อไปนะครับ อ่ะ ต่อไปมาดูอ่าตัวนี้แดงจัดทางงามปีครับพี่น้องครับแม่นี่ เขาก็มีสำนักแหละตัวปูนั่นแหละครับพี่น้องเออ แดงดีเลยเด้อครับครูนี่เป็นงัวทรงหัวโล้นนะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งลูกตัวนี้นี่ว่าลูกพ่อไหนครับ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง อ่ะมาดูนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับอ่านให้เบิ่ง อ่าอันนี้เป็นลูกของ วี แอล Rojo หกทับหนึ่งสองสองนะครับผู้ใดใส่ เป็นถึกใบบ่
แม่กับผสมหกแปดไว้ครับกาเลต
อ่า อันนี้เกิดมือใดบุพี่น้อง อันนี้มันนั่น
เขาเขียนไว้ข้างหลัง เป็นของหมอ
ทางไหนครับ
เป็นเบอร์โทรหมอ
เดี๋ยวนะ มันเกิดไหม
เออเขาเจ้าเขียนแต่เป็นเบอร์โทรหมอนี่นี่กาเลตหกแปดกับเพิ่งผสมกับเขียนยังไง
โอ้เพราะว่าอันนี้มันโลบไหมครับมัน
สื่อมาที่ซีเกียรติ
วันขอดไหมครับมันมันรวมผมบ่เห็นนะครับเด้อกับประมาณเอาประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละลูกมัน
อันนี้แม่
อันนี้แม่ผสมแล้วมันบ่
แม่ผสมเคเอ็มหกแปด
แม่ผสม เค เอฟ หกแปด ไว้เด้อครับพี่น้องครับ
หมอเป็นเขียนอย่างสั่นเหมือนทั้งสองอัน
ผสม เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะ
โทรเบอร์โทรหมอ
หมอยังนี่หมอแม็กหรือหมอแบงค์นะครับนี่แหละเบอร์โทรถามเบิ่งเอาพี่น้องครับ เออ วันที่ผสมสิบเจ็ดมีนาหกห้านะครับกำหนดคลอดกับยี่สิบเจ็ดธันวาหกห้านะครับพี่น้องเอาครูนี่เป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกนะครับเด้อเอา อันนี้ก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยจนแผลหายดีแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละเกิดจากแม่นี้นะครับพี่น้องครับแม่ก็แดงอยู่นะครับเด้อแต่ว่าลูกเพิ่นนี่สีแดงใหม่นะครับเนาะเครื่องบดจัดเลยล่ะ อ่าแม่นี่ก็สิสูงร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้องครับอ่าน้ำนม
ได้ครับไป ลูกสวย
พวงใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับเออเอาคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปแปดสิบห้าครับ
เปิดไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับเนาะ
ครับผม
นี่สวยๆเลยครับแม่สดๆลูกแรกพร้อม เดี๋ยวจะให้เบิ้งกีบเล็บของแม่เพิ่นนะครับเด้อเออ นี่นะครับพี่น้องครับกีบเล็บใกล้ๆเลยนะครับ อ่าทรงนี้นะครับเนาะอ่ะ เอออ่ะ
เอา
นี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้ออ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แปดหมื่นห้าพันนะครับเด้อพี่น้องครับคู่นี้สวยๆเลยนะครับเนาะ
ลูกสวยงามมากครับ
ลูกสีสวยมากนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนท้ายนะครับเนาะ นี่แม่เพิ่นนะครับจิ้มดำๆเลย ดูให้เห็นทุกมุมนะครับแต่ว่าแม่กะสินมไม่ติงนะครับพี่น้องครับน้อยๆเป็นตุ้ม
ครับมีน้ำจริงหน่อยๆครับ
ค่อยๆขอโพด ลูกเพิ่นแต่ว่าลูกนี่บ่มีนะพี่น้องครับนี่แหละ
ลูกบ่มีครับ
นี่แหละครับพี่น้องแม่นมติงแต่ว่าลูกแดงสดสีสดบ่มีติงนะครับเนาะ
ลูกแดงสดมาก แดงเม็ดบักขามเลย
เอาสรุปแล้วบ่มีตำหนิมั้ยครับตัวนี้
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนิ
มีมีตุ่มนมแน่นะครับ
อ่า นี่หูสั้นๆนี่พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งเอาน้ำหมักตัวใดชอบตัวใดด้านข้างกะบ่มีแป้วบ่มีด่างนะครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละครับผม อ่า เห็นชัดไหมครับพี่น้อง ต่อไปสิพาเบิ่งโคมใหญ่ครับพี่น้องครับโคมใหญ่ๆนะครับเนาะ เออ เห็นนะครับเอาเห็นชัดแล้วแหละ นี่นี่แหละเนื้อหนังข้อเบิ่งเอาไกลๆครับผม ต่อไปนะครับ ไปดูโคมใหญ่แม่ดำลูกแดงนะครับพี่น้องครับเมื่อกี้กินนมอยู่ด้วยตอนเปิดคลิปพี่น้อง เออ บอกบอกว่าเสือว่าแม่กับลูกคนแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวว่าบ่แม่นลูก
<laughs> มันคนละสีนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวจะว่าบ่แม่นลูก
นี่เบื้องทางมันยืดๆยาวๆนี่ อันนี้ลูกจริงๆนะครับพี่น้องครับเอา ไปกินนมไหมลูกเออเอาตัวนี้ลูกพอไหนครับ
ลูกแจ็คพอตครับ
แจ็คพอตร้อยล้าน
แจ็คพอตร้อยล้าน
เออแจ็คพอตตัวนี้ก็ถือว่าส่งลูกให้สีแดงดีขึ้นกันนะครับเด้อแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเนาะเออ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะอ่านมือเกิดให้ เกิดวันที่สิบเดือนพฤศจิกาหกสี่นะครับพี่น้องครับ เอากะสิจักเดือนพี่น้องครับประมาณหกเดือนบ่
ครับผมหาหกเดือน
ห้าหกเดือนนะครับเนาะเบื้องเงาหางครับส่วนท้ายกับสูงกับสิแตะๆร้อยสามสิบเลยเด้อตัวนี้พี่น้อง อ่านี่นะครับเด้อแล้วก็แม่นี่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้องครับแม่ร้อยห้าสิบกว่าเป็นลูกที่ไหนของแม่เพิ่นครับ
ลูกที่สองครับผม
เออลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ เออนี่เด้อลูกที่สองแม่ผสมไว้ไปครับ
แม่แม่มือนี้มันขึ้นแล้วว่าได้ผสมมันจำสัตว์ว่าท่านอย่างมันบ่ อย่างมัน
โอ้ เอาถือว่า
มันพอดีมันมือนี้มันเห็นน้ำเมือกมันไหลแล้ว
ครับ ก็ถือว่าแม่ขึ้นขณะถ่ายคลิปอยู่นี่แหละครับพี่น้องลูกกับประมาณห้าหกเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
คู่นี้เป็นถือว่าแม่โตใหญ่มากๆเออ
แม่สวย
คู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่แหละเบิ้งหน้าผู้ใดมักงวดดำๆใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละเขาว่าดำปันแมงเงา
เชื่องครับเชื่องทั้งแม่ทั้งลูก
เออตัวใหญ่ๆยังสี่เชื่องพร้อมนี่ครับพี่น้อง
พร้อมผสมได้เลยครับ
อ่ะเบิ้งมุมกว้างๆของลูกครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ เออ เอาจูงอ้อมไปทางผู้นี่พ้นที่เบิ้งขางนี่นะครับเนาะจูงแม่มันอ้อมเออนี่ที่เบิ้งทายยางของแม่มันน้ำนะครับตัวใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่เอาเจ้าของว่ากติสูงประมาณร้อยหกสิบพี่น้องครับเทียบเบิ้งเอาเนาะนี่เบิ้งด้านข้างด้านนี้หน้าลูกนกใหญ่ๆเอาลูกที่สองนะครับเด้ออ่านี่กีบเล็บก็ดีๆอยู่
ครับผม สวยครับหน้าลูกก็สวย
นี่ผมที่เบิ้งหน้าลูกอันนี้เห็ดเขาไปลูกมันนะเห็ดแล้ว
เมืองบ่ได้เห็นครับมันมันมาสิเลยครับ
บ่ได้เห็ดเตะ โอ้เขาบ่มีนะครับมาทำนั่นนะครับเอาเบิ้งเลี่ยมตัวด้านข้างก่อน
ครับผม ล้วนธรรมชาติเลยครับ
นี่อันนี้เบิ้งลูกพี่น้องครับอ่านี่ส่วนท้ายนะครับเนาะแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องครับอ่าเบิ้งเอานมมีติ่งหมดตัวนี้ลูกมัน
บ่มีครับ
บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับแม่ลูกบ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิเลยคู่นี้นะครับพี่น้องอ่าขอฟังราคาอีกเทียครับราคาเก่าบ่
เปิดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับผม
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันเราท่านลืมไปพี่น้องเอาราคาเก่านี่ละเออ
ครับผม พอผสมแล้วครับมื้อนี้มันจับสัตว์บ่มั่นใจก็เลยบ่กล้าทับ
เออนี่แหละครับพี่น้องครับเอาชัวร์ๆก่อนพี่น้องนี่
ครับรอชัวร์ๆกัน
เอาชัวร์ๆก่อนเอาเมืองไทยยางแม่แล้ววันนี้ลูกเดินลูกเดินนี่อ่านี่นะครับพี่น้องเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะเบื้องไกลๆไปเลย
ลูกก็เชื่องสวย
ไปหาแม่ไปลูกไปนี่เบื้องด้านข้างเลี่ยมตัวด้านนี้นะครับเนาะเอาอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับนี่เดินมาเดินมา
ให้แม่ลูกไป
นี่แหละดินนึกกลางทุ่งนาเนี่ยครับเบื้องตัวใหญ่ๆด้านไทยนี่เบื้องหางใหญ่ครับพี่น้องครับเบื้องมุมนี่เนาะนี่บักใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับนี่วัวเชื่องเชื่องต่อไปครับพี่น้องครับ
ให้แม่ไป เปิดควายครับ
กสิมีควายมาให้อันนี้ควายท้องมั้งครับนี่
ควายผสมแล้วครับ
ควายผสมแล้วนะครับพี่น้องเพิ่งผสม
ผ่านหนึ่งรอบ
ผ่านหนึ่งรอบมาเบิ้งว่าผสมพอใดเด้อครับพี่น้องโอ้ใส่เบิ่มให้ตัวนี้ไหมอันนี้ควายผสมเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องครับอันนี้น่าจะเป็นควายสาวป่ะครับตัวนี้
ควายสาวครับ
ควายสาวด้วยครับ
ควายสาวครับ
อ่าผสมเบิ่มพันล้านวันที่หนึ่งมีนาหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบสามหรือยี่สิบห้ามกราหกหกนะครับพี่น้องครับควายเนี่ยมันก็จะท้องสิบเดือนหมดได้อพี่น้องเด้อเอาเนี่ยเบื้องด้านข้างอ่าสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้ซอยสามสิบเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามสิบสองได้ครับ
ร้อยสามสิบสองนะครับพี่น้องครับควายสาวตัวอ้วนๆเต็มๆเลยนะครับเนาะใส่เราก่อของเบิกพันล้านเข้าไปเอาผู้ใดที่กำลังมองหาควายอยู่ครับพี่น้องครับห้อยพี่
สายเพชรอุดรครับ
เพิ่นก็มีมาให้ตัวแม่เนี่ย
ครับผม
อ่ะนี่นะครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาเอาฟังราคาควายตัวนี้นะครับ
เปิดแปดหมื่นครับ
แปดหมื่นนะครับเด้อ
ครับผม
ลึกๆนี่หมอสิภาเบื้องวงเขากว้างดีเลยแหละครับพี่น้องตัวนี้เนี่ยแหละตาแต้มแก้มจ้ำนี่นะครับพี่น้องครับเอานี่อัตลักษณ์นี่ครับพี่น้องครับเบื้องอ่องเผาใหญ่ๆนี่กีบเล็บใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับเออเอาเบื้องท้ายยางจังน้อยนะครับบัดนี้ดูท่าเดินนะครับพี่น้องครับ
ไทยกับงามครับ
เอาเจียงไฟเบื้องท้ายพี่น้องอ่ะดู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 เออนี่มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีนะครับบ่มี
เดี๋ยวผมเบิ่งนมกันมันจะหัวสี่หัวปะ
สี่อยู่ครับ
สี่หรือสามหัวครับพี่น้องเบิ่งให้เออสี่หัวเลยแหละครับพี่น้องครับ
สี่หรือสามเอา ครับไทยดี
ท้ายเปิดๆใหญ่ๆเออนี่ครับนี่ใหญ่ๆเลยเอาค้นหางนี่
ไทยของน้าตัดเลยครับ ผ่านรอบนึงเลยครับ
ผ่านหนึ่งรอบนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้เมาครับอยู่ข้อของห้อยวิกลางทงนาครับผม
ครับ ทับเบิ่มไว้อย่างดีครับ
อ่าเบิ่มพันล้านเอาสรุปอีกทีนะครับเพื่อผู้ กดมาฟังตัวนี้บ้านหนองอีกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ
ครับผม
มาเยี่ยมมาชอกได้เอ่อมาเยี่ยมมาชมคอกได้อยากได้แบบไหนโทรหาได้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับขอสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง